จะพาทุกคนไปเช็คหลังบ้านหรือแดชบอร์ด ตามผมมาเลยนะ เราควรหมั่นเช็คทุกวัน เพื่อความปลอดภัย ไปเลยครับ เมื่อเราอยู่หน้า Facebook นะครับ วันนี้เราจะไปตรวจสอบหลังบ้านกัน ไปดูซิว่าในแดชบอร์ดเรามีอะไรบ้างวันนี้จะพาเช็ค ไปเลยครับ แตะเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เลยจึ๊บเข้ามาสู่หน้าแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ดูแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เป็นปกติดีใช่ไหมครับ ทุกอย่างปกติดีเรามาเช็คตรงนี้ ตรงการสร้างรายได้นะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอเครื่องมือนะเข้าไปที่เครื่องมือครับ เข้ามาเครื่องมือแล้วไปเลื่อนดูว่า เช็คดูว่าโปรไฟล์เรายังอยู่ในการแนะนำหรือไม่ ไปที่การแนะนำโปรไฟล์ครับก็ดูแล้วก็ปกติดีนะครับ ปกติดีเนาะกลับ ทีนี้เราจะมาทำ challenge นะครับไปตรวจเช็คที่ challenge ประจำสัปดาห์นะครับ นี่เห็นไหม เราแตะเข้าไปเลยครับที่ challenge ครับ เข้ามาแล้ว นั่นเจอปัญหาแล้วครับ เห็นไหมครับ การสร้างรายได้ หัวข้อการสร้างรายได้คือ เนื้อหาของคุณไม่ได้กำลังสร้างรายได้ อันนี้มันจะต้องหาที่แก้ให้ได้ว่ามันคืออะไร อันนี้ต้องหาที่แก้นะครับ ในกรณีนี้นะ เราก็ลองแตะเข้าไปดูครับ แตะเข้าไปดู มันก็จะมาหน้านี้ พอมาหน้านี้ไปดูที่เครื่องมือครับ ไปดูเครื่องมือไปเช็คให้ละเอียดอีกครั้ง เช็คให้ละเอียดอีกครั้งโดยไปที่การแนะนำโปรไฟล์ เข้าสู่การแนะนำโปรไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บ เราไปที่การสร้างรายได้นะเจอแล้วครับ เจอแล้ว ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ย เราจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้นะ แต่เราไปเช็คก่อนว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะสถานะเราเป็นยังไง ไปที่การดูว่าเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ได้ไปครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเจอปัญหาแล้ว เนื้อหาของคุณไม่ได้รับการสร้างรายได้ให้คุณนะคืออะไร ดูครับ แตะคำว่าดูเราเจอแล้วนี่คือต้นเหตุครับ เป็นคลิปนี้นั่นเอง แล้วคลิปนี้มันมีปัญหาอะไรทำไมเขาถึงจะไม่ให้เราสร้างรายได้ เนื่องจากเป็นคลิปของการสร้างแคมป์ในป่า